เชื่อมสามรอบ
นี่ครับคันยโสธร จะยกเครื่องวางแล้วไอ้ช่างน้อยนี่มันมัวแต่ขันน็อตเล่นไม่
เย่
แน่นสักทีอ่ะดู นะน็อตตัวนึงมันขันเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วไม่เสร็จ
เย่
ไม่ได้ยกเครื่องสักทีอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่มีไดติดเครื่องมาครับต้อง เอาไดไปติดเกียร์
power ห้อยดา มัน power
ไอ้ขวดรองเมื่อกี้นะ
นี่
นี่มันเหมือนเดิมอะ
โอ้ อะไรวะคันนี้ทำไมมันเยอะแยะมากมาย มี power มี ไดชาร์จไดสตาร์ทเต็มไปหมดเลย ดีนะไม่มีถังลมอยู่ตรงนี้ด้วย
อืม
ดีนะที่แต่งถังลมอยู่ตรงนี้ถังลมแต่ง นี่ถัง เอ้าใครมาเดินสายไฟ
อืมช่างไฟ
ช่างไหน
อ่าอยู่บ้าน
อ้าวปราสาทเหรอ
อ่า
บ้านปราสาทเหรอ
ใส่เ
ช่างบ้านไหน
เอาแต่บ้าน
คนชัย
เป็ด
หรือว่าคนชัย
บอลเล่น
มันรั่วเหรอ เฮ้ยต้องเชื่อมาเปลี่ยนใหม่เลยได้ไหม เมียนใหม่ไหม เมียนใหม่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
หาดู
เจ้านี่แหละ
เอามาใส่ใหม่เลยเอานี่ไว้ทีหลัง
ดี
หมุนไหม ไม่หมุน
อืม หมดแล้วเรามีคนหมุนพวงอะไร
ทำไมนะ
เติมน้ำมันไปหน่อย
หาด้ามเกียร์ไม่มีขายครับเพราะว่ามันมีแค่ติดเกียร์มาครับ หายากเนาะ มันมีแค่อันเดียวติดเกียร์มาแค่นั้นเองครับไอ้ด้ามเกียร์ที่ลูกค้าหา อ๋อนี่แล้วมั้ง ไว้ให้รถไถดัน
เละหมด
หืม โอ้ยยางเรเดียมสวยวะ ยางสวยยางสวย ยางล้อยางล้อ เนี่ยไอ้ช่างน้อยมันเอาไอ้ กระปุกน้ำมันอะไปเชื่อมก่อนเพราะมันมีเชื่อมอาร์กอนอยู่ครับ ยาง ยางยางยางเป็น ของเดิมครับ <coughs> กระทะเบิกกระทะใหม่ครับนี่ โอ้ สวยครับ เสียล้อโอ้โห <coughs> อืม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  อืมนี่ไงใส่ไม่ได้เหรอ ไอ้ช่างน้อยโอ้อันนี้พลาสติกไอ้ห่าเอ้ยไม่ใช่
ที่น็อตนี่ เดี๋ยวต้องจ้องไปที่น็อตนี่ตา
นี่ก็ไม่ใช่อีก
นี่ น็อตนี่ไปเอาตรงนี้เลย
อืมเอาเครื่อง ฮอนด้ามาประดิษฐ์อะไรอีกแล้ว ยังใหม่เลยเครื่องตัดหญ้าหรือเปล่า เฮ้ยไปเชื่อมอยู่ไหนวะ ไปล้าง หาเอ้ยดีกว่าไปเชื่อม เอาไว้สว่านหมุน power ดูทดสอบ power
ตายก็ตามนี่ เอาถังเงา เอาถังเงาลง ดาก อ่านั่นละ
น้ำมันหมด
มันจะต้องสูงบริตาเนี่ย
อืม
เออสูงเท่านี้เอา
ใส่น้ำมันอีก
เอาสูงน้ำชากันละ เท่าไหร่นั่นเท่าไหร่อันนี้รถอยู่เลย
สามเส้น
อ่าจากไหนจากนี่วะ
นี่
ไปห้องนี่เท่าไหร่
สาม
อ่าจากถึงเท่าไหร่
สี่ สอง สาม หก แม่น
เห็นว่า
ทำไมเรา
เออมันเอาแค่นี้แหละเพราะอันนี้มันเขาตัดออกอยู่แล้วเนี่ยเอาแค่นี้ว่าตาเนี่ย
แม่น้ำมันมันหมดแล้วบ่
นี่นี่นี่เอาแค่นี้ว่าเท่าไหร่
มันหมดเลยนะ
โอ้ย
เทเทมั้ย
เออเนี่ยเอาตรงนี้พอ
หรือหมดแล้ว
มาถึงสอง
โอ้ย
นะ
ใส่ใส่น้ำผสมแฟบได้ไหม
อืม
น้ำมันหมดแล้ว
เอา อะไร
สาม
ตาจะเอียงดิ
เปลี่ยนใหม่เลย สาม
เออหัดเปลี่ยนใหม่เลย
อืม
มีไม่ได้
สิบสาม
สาม
สิบสามอายุสิบสามเลยใช่ไหม ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
เชื่อมกับอะไร
ตรงนี้มันงออยู่นี่หนึ่ง
ใหญ่นะนะ
เออเราเอ้ยตานะตามเลย
อืม
ห้าสิบหกนี่เลย
ฮะ
ห้าสิบหกเส้น ว่าง ยาวยาวเจ็ดสิบไหม
ห้าสิบหกเลย
เนาะเดี๋ยวตัดเอาไอ้ที่มีข้อครับ ไอ้นั่นมันมีข้อมันด้วยไม่ใช่เหรอ
เจ็ดสิบสามตา
ไอ้เครื่องทำข้อมันก็มีไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เออนี่แหละอันใหญ่นี่แหละดีแล้ว ว่าบางแท้อะ บางกว่านั้นอีก
บางอย่างนี้
เจ็ดสิบสาม
บางกว่านี่ไง
ได้
ลองดู เอาลองดู
เดี๋ยวไป แล้วมันเดี๋ยวนี้เราจะ
มันเด็กมาทำไรกันหรอ
หายจน
ไว้ยาวๆเลย
ยาวแล้วอ๋อนี่
เดี๋ยวใจแล้วว่านี่ใช่ เดี๋ยวทีเล็กว่า
นี่
เออทีเล็กว่า
ไม่ใช่
เฮ้ย
เนี่ย
เอาบน
เขา
เอา เข็นเข็นได้ด้วยนะ
สายพานเบอร์อะไรวะ สามสิบแปด บี สามแปด นี่สายพานขับ นี่สายพาน สายพานอะไรวะ power สายพานขับสามเส้น เดี๋ยวด้วยไอ้ช่างน้อยมันเชื่อม
มันชัดนะ
ถ้ามันพอกับเชื่อมมิกนี่ได้ก็เชื่อมเลยอะ แต่เชื่อมไม่ได้ก็ต้อง อาร์กอน อาร์กอนไม่มีลวดเหรอ ลวดเชื่อมอาร์กอนอะ
นี่มันเชื่อไม่เป็น
ไม่เคยเชื่อมเลยแต่
เนาะ
ดูมา
มันจะไปยากอะไรวะติ๊ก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 แจบ ไอ้ช่างน้อย ช่างน้อยหอยสัง เอาที่เดียวให้มันอยู่เลยนะเว้ยไม่ต้องแกะเข้าแกะออก เออมันจะเสร็จแล้วนี่ ใส่ไอ้ถังน้ำมันนี่ก็ ยกเครื่องวางได้แล้ว แล้วเขาแปลงไอ้ แท่น ไฟวินไปอยู่ข้างล่าง เพราะว่ามันจะติดตัวนี้ ถ้าใส่ข้างบนติดตัวนี้ ติดไอสตาร์ท มันก็เลยต้องดัดแปลงอ่ะ แต่มันก็พอดีอ่ะนี่ ไปซื้อน้ำมัน power มาใส่ครับ เดี๋ยวถ้าจะทดสอบด้วยแต่น้ำมัน power ยังไม่มาจะ ใส่น้ำมันเครื่องไปเลย เอามันเชื่อมได้จริงได้ไง ท่อท่อ เฮ้ยนี่มันคืออะไร ฮะ อ๋อ แบบนี้ แล้วลงไปข้างล่าง นี่แบบนี้ เออ แล้วก็ ใช่ไหม ใช่แหละ เดี๋ยวให้ช่างเอกทำให้ครับ เอกท่อซิ่ง นี่คืออะไรปลายท่อ
ต่อพ่อนะ
แล้วก็ตัดเอาเหรอ
ต่อเรา
นึกว่าเอาแบบนี้
อืม
เอาแบบนี้ก็เท่ดีนี่ แล้วก็ใส่มาข้างบนเลย อ๋อยังไม่ได้ยางหน้าอีกได้ยางหลังแล้วเหลือยางหน้า โอ้เอากลางยังไม่ได้อีก ถ้าวางเครื่องอะไรจะทดสอบ power แค่นั้นแหละ ยังไม่ได้ทดสอบวิ่งอ่ะ น่าจะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะทดสอบวิ่งครับ สายไฟก็ช่างมาเดินไปแล้วนะมิชลิน นี่ ไอตัวใหญ่นี่นะประมาณสักสิบสองนิ้ว ไอตัวเล็กนี่ประมาณแปดนิ้ว เนี่ย ไม่รู้สีอะไรอ่ะสีเหลืองอ่ะ สีเหลืองกับสีขาวอ่ะ ไฟนะไฟหมายถึงไฟข้างในอ่ะ ข้างละสอง มีผ้าแล้วไหม มีผ้าสายรุ้งไหม เอามามัด นินจาหน่อย ไอ้ที่มัดธงเนี่ย
หมวกตำรวจอยู่แถวนี้เนาะ
ไหนมีไหมเดี๋ยวจะแต่งให้ เฮ้ยนี่ไง เนี่ยได้เลยเนี่ยเนี่ยเขาไว้ทำอะไรเนี่ย
มาซื้อมาใส่นี่แหละ
เอาครับเดี๋ยวจะทำนินจาให้คันนี้เลยครับ เดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้กันครับให้ช่างน้อยมันติดอันนี้ก่อนครับ มันยาวแล้วครับยาวเกินไปนี่จะลงเฟซบุ๊กไม่ได้ครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ